สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ยายเพ็ญก็ออกตระเวนล่าผักค่ะ ที่เห็นเห็นอยู่ข้างหน้า นี้ก็คือ ผักชีล้อมฝรั่งค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันขึ้นหนาแค่ไหน กำลังเล็กๆเลยค่ะ ใบกำลังอ่อนๆ แต่ต้องให้มันแตกยอดก่อนค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ผักชีล้อมกำลังจะมาให้เก็บค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าจะเก็บตอนนี้ก็เก็บได้ค่ะ อ่อนๆ แต่ยอดมันจะเล็กค่ะ ยอดอ่อนมันจะเล็กค่ะเพื่อนๆ ต้องรอให้โตกว่านี้ แล้วมันจะเก็บง่ายค่ะ กำลังอ่อนเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บได้อยู่แต่ต้องใช้เวลานะคะ เวลาเก็บผักชีล้อมก็ต้องเก็บยอดอ่อนๆที่มันขึ้นมาใหม่ มันจะไม่เหนียวค่ะ อย่างนี้ค่ะ เพียงแต่ว่ายอดมันเล็กอยู่ เอาไว้ให้ฝนตก แล้วสักสองสามรอบเนาะ มันถึงจะยอดมันถึงจะชอนขึ้นมา อันนี้อ่อนมากเลย ชี้ดูดีให้เห็นเลย นี่ค่ะ บางคนเขาเอาไปแกงส้ม แกงอ่อม ยายเพ็ญแกงก็ไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ตำน้ำพริกค่ะ ตำน้ำพริกง่ายดี จิ้มกับน้ำพริกแล้วก็ผัด อ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะ มาดูลาดเราเฉยๆ ว่ามันโตแค่ไหน มันอยู่ฝั่งแม่น้ำค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังสวยเลยค่ะ ตะวันกำลังตกดิน ว่ายายเพ็ญออกมาสายๆค่ะ กว่าจะทำงานบ้านเสร็จเนาะ แต่มันสว่างนานค่ะ หน้าร้อนนี้มันสว่างนาน แต่ถ้าหน้าหนาวช่วงนี้มันดึกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกผักหนึ่ง จำชื่อมันไม่ได้ แต่ยายเพ็ญเก็บไปผัดเมื่อคราวที่แล้วค่ะ อร่อยมากๆ และตอนนี้มันกำลังออกแล้วค่ะ ออกซ้อนกัน เดี๋ยวจะให้ดูค่ะเพื่อนๆ ตรงหน้านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะชี้ให้ดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ popular มากเลย อันนี้คนตามหาค่ะ ถ้าไม่ถูกที่มันจริงๆ มันก็จะไม่ขึ้นให้กินนะคะ ไม่ขึ้นให้เก็บ ต้องรู้ที่มัน จองเอาไว้เลยค่ะ แต่ตอนนี้ใบมันกำลังออก มันแก่ไว ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกดินไม่ชื้น มันจะแก่ไวค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่อีกสามต้น โอ้ย สี่ต้น สี่ต้น หนึ่งต้น สองต้น สามต้น ต้นที่สี่อยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย นู่นไง นู่นไง นู่น อุ้ย มีแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ย อยู่ข้างล่างนะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ่ายให้ดู โอ้ย นี่ค่ะ เอ้ย รักผักค่ะ รักผัก สองต้น นี่สองต้น แล้วก็ ตรงนู้นอีกสองต้นค่ะเพื่อนๆ อุ้ย หลายต้น เออ ยิ่งเข้ามาใกล้ก็ยิ่งมองเห็นมันนะ เพราะว่ามันชอนยัง ยังไม่สูง นี่ค่ะ น้ำพอเมื่อไหร่นี่มันดีดขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามันเล็กแล้วมันเก็บแล้วมันได้น้อยค่ะเพื่อนๆ ผักชีล้อมทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ ขึ้นหลายอย่าง มีอีก มีอีก มีอีกต้นหนึ่ง มีอีกต้นหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง หรือว่าชนิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดูด้วยกัน อุ้ย แล้วผักอันนี้กินแล้วระบายดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ผักมันขึ้นเยอะแล้ว ยายเพ็ญคิดว่ามันยังไม่ขึ้น นี่มาดูลาดเรานะคะเพื่อนๆนี่ เนี่ยค่ะ มาดูลาดเรามันขึ้นแล้วผัก อันนี้เก็บได้เลยค่ะ ยอดยาวๆ ยอดยอดโตแล้วด้วยนี่ นี่ เก็บได้เลย กินกับน้ำพริก เอาไปจิ้มน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ ลวก เดี๋ยวจะเอาไปสักหน่อย เอ๊ะ จะมาดูลาดเรา ที่ไหนได้ขึ้นมายาวแล้ว ผักชีล้อมต้องเอาไว้ก่อน ผักคะนี้ อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรน้อจำไม่ได้ แต่ยายเพ็ญกินอยู่ เวลามาเก็บผักสงสัยผักอะไรก็ถ่าย ถ่ายแล้วส่งไปให้เพื่อนในกลุ่ม แล้วเขาก็จะบอกมาค่ะว่าชื่อผักอะไร กินได้ไหม ทำอะไรกินบ้าง ยายเพ็ญเก็บ ไปก็ไปถามเขา แต่ก็จำไม่ได้ทุกอย่างแล้วค่ะ แต่จำผักได้ รู้ว่ากินได้ แต่ชื่อน่ะ บางทีมันชื่อแปลกๆ จำยากมากเลยค่ะ อย่างผักตั๊กแตนอย่างเงี้ยมันเหมือนตั๊กแตนเราก็จำได้ ไวหน่อย ผักไอ้นั่นน่ะ ที่ยายเพ็ญให้ดูเมื่อกี้ ผักอะไรนะมันชื่ออินอินอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เห็นเขาเรียกอยู่ แต่ให้จำอะไม่จำหรอกค่ะ ไม่ใช่ไม่จำมัน มันจำยาก มันจำยาก เห็นแป๊บเดียวได้กำหนึ่งแล้วกำเล็กๆ เนี่ย อุ้ย นี่ไงยอดกำลังอ้วนๆเลย อุ้ย ขึ้นเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย นี่ไง นี่ อ่อนๆเลย อ่อนๆเลยค่ะ อ่อนๆเลย กินกำลังดี ถอดยอดอ่อนๆอย่างเงี้ย อืม เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ได้กำหนึ่งคิดว่าจะไม่ได้ผัก อุตส่าห์เอากระเป๋ามา เอามีดมา เตรียมลุยค่ะ ดูยอดมันสิคะ อ่อนๆอวบๆเลยค่ะ อยู่ฝั่งแม่น้ำด้วย นี่ ได้กำหนึ่ง เดี๋ยวจะเดินต่ออีก ได้กำหนึ่ง เดี๋ยวจะเริ่มเก็บแล้วค่ะเพื่อนๆ รู้แล้วว่ามันขึ้นแล้ว ได้ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้กำหนึ่ง อุ้ย นู่นเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บดีกว่า เดี๋ยวเก็บดีกว่า เนี่ยค่ะ ได้เยอะเลย ได้เยอะเลย อุ้ย ต้นนั้นมันก็ขึ้น อุ้ย โผล่เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ไหนดู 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 นี่ไง ผักของโปรดยายเพ็ญ นี่ไง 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 กำลังขึ้น กำลังขึ้น เดี๋ยวให้ยอดอวบๆแล้ว เดี๋ยวยายเพ็ญจะมาเก็บ นี่ค่ะ กำลังขึ้น เนี่ย เนี่ย ตอนนี้ผักกำลังขึ้น เผลอไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ต้องคอยเก็บ ไม่งั้นมันจะแก่ เก็บไม่ทัน เนี่ยค่ะ แต่ยังไม่เก็บ อุ้ย เยอะเลย เยอะเลย เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะเลย เยอะเลยเนี่ย อืม เดี๋ยวไปเก็บผักอันโน้นดีกว่า กินแล้วระบายท้องดิ ท้องไม่แน่นค่ะเพื่อนๆ อืม อันนี้มันไม่ไม่หนาเนาะไม่เก็บดีกว่า ไปเก็บตรงที่มันหนาๆที่มันขึ้นด้วยกันเยอะๆ ผักอันนี้กินดีค่ะเพื่อนๆ ยอดมันเล็กๆ เอายอดๆมันเลยดีกว่า อย่าเก็บใส่ถุง ขึ้นเยอะอยู่ แต่ดอกมันไม่หนาพอ เอ้ย โทษที ยอดมันไม่หนาพอ ต้องขยับเก็บเอาค่ะ เพราะมันเล็กๆ เยอะเลยค่ะ เยอะเลย เก็บเอา เก็บเอา เดี๋ยวมันจะแก่ก่อน ถ้าฝนตกมามันก็จะใหญ่ ถ้าฝนไม่ตกมันก็จะแกรน เขาเรียกว่าแกรนหรือแกน มันแกรนเนาะ มันไม่โต เนี่ย หนาติ๊บเลย อยู่บ้านเราเนาะ นึกถึงบ้านนอก ให้เขาเก็บกิน ไม่ต้องไปซื้อ ผักธรรมชาติเกิดเอง ปลอดสารพิษ โอ้ ได้เยอะเลยนี่ นั่งเก็บที่เดียวก็ได้กำไว้เลยเลยนะ เก็บโดยไม่ต้องยกมือเลย เขาบอกว่าผักอะไรเราก็จำไม่ได้เนาะ นี่ จำได้แต่ว่ากินได้ แต่ชื่อมันอะจำไม่ค่อยเก่ง อืม ได้แล้วค่ะ ผักกำลังขึ้นเขียว เพียงแต่ว่ามันสั้นเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ผักชีล้อมเท่านั้นเลย เวลาฝนมันตกนะคะเพื่อนๆ มันยาวถึงเข่าเลยค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะเก็บผักอันนี้ไปก่อน เนี่ยค่ะ เก็บได้แล้ว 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 แล้วมันขึ้นเยอะด้วย เอาแต่ยอดยอดมัน นี่ผักชีล้อม เห็นไหมคะ นี่ ผักชีล้อมไปด้วย เอ้า หลงไปก็ดีเหมือนกัน อุ้ย เยอะเยอะ เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ๆ เยอะแยะเลยเนี่ย เฮ้ย ขึ้นสองยอดสามยอดซ้อนกัน อืม อืมเห็นไหม ดอกมันจะสีเหลือง ดอกสวยๆ โห ขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่ไง นี่ไง ขึ้นเต็มเลย คิดว่ายังไม่ออกดีนะยายเพ็ญออกมาเดินเนี่ย นี่ นี่ก็ผักชีล้อมเพิ่นแซมอ่ะเก็บไปด้วย นี่ เก็บไปเก็บไป ผักหัวปี ยอดอวบๆขึ้นนั่นเลยค่ะเพื่อนๆ กินคนเดียว กินคนเดียวเก็บแป๊บเดียว เดี๋ยวก็เต็มถุงเลยค่ะ ใบหญ้าแห้ง เสียงนก <laughs> นกมันคุยกัน ยอดอ่อนๆ อย่างนี้ค่ะ เก็บได้ ยอดมันไม่อวบเท่าไหร่ ถ้าอ่อนไปแล้วมันกินดีค่ะเพื่อนๆ ถ้าแก่ๆไปแล้วมันจะเหนียวและกลิ่นมันก็จะแรง อันไหนที่มันเป็นผักอ่ะยายเพ็ญชอบ เอาอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยอดมันยังไม่โตค่ะ มันไม่อวบ มันขาดฝน เดี๋ยวจะหาดูดอกอวบๆ ดอกใหญ่ๆมัน เนี่ยค่ะ อย่างนี้ มันตุ่มๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยเก็บได้ เพราะมันตูมอยู่ พอกินแล้วมันก็จะอร่อย กินกับส้มตำนะคะเพื่อนๆ ชอบ มีมะละกออยู่ อยู่ในตู้เย็นครึ่งลูก เดี๋ยวจะตำกินค่ะ นี่ค่ะ อ่อนๆอย่างนี้เก็บได้ อ่อนๆอย่างนี้เก็บได้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออเห็นไหม ขึ้นมา พอได้กินอยู่ค่ะ อันนี้มันแก่ไว นู่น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 ฝั่งนู้นนะคะ อ่อนๆเนี่ยมันชี้ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ย นี่ ยอดอ่อนๆอย่างนี้ได้ค่ะเพื่อนๆนี่ นี่เป็นไม่เก็บเยอะหรอกจะเก็บนิดหน่อยเอาไปผสมผสานกับผักอื่นๆกินคนเดียว ไหนหามัน หาเจอโอ้ยข้างบนข้างบนเยอะแยะเลย ข้างบนเยอะแยะเลย เก็บผสมผสานกิน โน้นเลยจ้ะโน่นน่ะ นี่ อ่อนๆถ้าอ่อนๆนี่มันจะมองง่ายค่ะมันจะโผล่ โผล่ขึ้นมาให้เห็นชัดๆ เพราะว่าใบมันจะตูม พอแล้วมั้ง ได้เยอะแล้ว นู่นข้างบนนู้นเยอะค่ะ แต่เก็บไปมันก็กินไม่ทันมันได้หลายอย่างนะคะวันนี้ โอเคค่ะ ผักชีล้อมนี่ขึ้นหนาจริงๆเลยเพื่อนๆดูดู โอ้โหมันขึ้นแล้วก็ ขึ้นแล้วก็ยังไงอะมันมันไม่วายเลยนะผักชีล้อมนี่ เพราะว่ารากมันจะชอนใต้ดิน ถ้ามันขึ้นใน ในกระถางดอกไม้ใครหรือว่าสวนดอกไม้ใคร จะเอาไม่อยู่นะคะผักชีล้อมเนี่ยมันขึ้นมันชอน เพราะว่าตอนที่ยายเพ็ญมีสนามหญ้ามันชอนตาม กระถางต้นไม้ยายเพ็ญ แต่ต้นมันใหญ่ๆอวบๆยอดใหญ่ใหญ่ๆมาก อวบมากเพราะว่ายายเพ็ญใส่ปุ๋ยในกระถางต้นไม้แล้วมันชอนเข้ามาแล้วต้นมันก็ใหญ่ยอดมันก็ใหญ่ แต่ยายเพ็ญยังไม่รู้ว่านั่นคือผักชีล้อม ไม่งั้นก็จะกินมันให้มันเข็ดซะเลยจะได้ไม่ต้องขึ้นจะได้กลัวยายเพ็ญ ใช่ไหมคะเพื่อนๆตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านนั้นแล้วค่ะ ก็เลยมาหากิน ตามฝั่งแม่น้ำนี่แหละค่ะ <laughs> เพราะมันขึ้นขึ้นเยอะค่ะ ไม่อดไม่อยาก